แน่นอน ต่อไปนี้คือบทความที่คุณให้มาซึ่งแปลเป็นภาษาไทยอย่างละเอียด โดยยังคงโทนเสียงและโครงสร้างต้นฉบับไว้เหมาะสำหรับใช้ในวิดีโอช่อง Knowledge Hub Factory ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับสู่ Knowledge Hub Factory วันนี้เราจะพาคุณเดินทางย้อนเวลากลับไปสำรวจประวัติการประดิษฐ์รถยนต์คันแรก เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของเครื่องจักรหรือมอเตอร์ แต่มันคือวิสัยทัศน์ความมุ่งมั่นและการปฏิวัติที่เปลี่ยนแปลงวิธีการเดินทางของมนุษยชาติไปตลอดกาล คาดเข็มขัดให้แน่นเพราะ Knowledge Hub Factory จะพาคุณเจาะลึกถึงต้นกำเนิดของรถยนต์คันแรก ยุคก่อนรถยนต์ Knowledge Hub Factory สำรวจจุดเริ่มต้นขององค์การคมนาคม ก่อนที่รถยนต์จะถือกำเนิดขึ้นมนุษย์ใช้สัตว์เช่นม้าเป็นพาหนะในการเดินทางบรรพบุรุษของเรามีเพียงเกวียนเลื่อนและรถลากไม้ให้ใช้งานวงล้อถูกประดิษฐ์ขึ้นในเมโสโปเตเมียเมื่อประมาณ สามพันห้าร้อย ปีก่อนคริสต์ศักราช ซึ่งนับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์ Knowledge Hub Factory สำรวจการพัฒนาเกวียนรถศึกและระบบถนนโดยอารยธรรมโบราณเช่นอียิปต์กรีกและโรมัน แม้ว่าถนนจะช่วยให้การเดินทางเร็วขึ้น แต่มนุษย์ยังคงพึ่งพาแรงงานจากคนหรือสัตว์ ความฝันขององค์การมีรถม้าที่ขับเคลื่อนได้เองนั้นต้องใช้เวลาอีกหลายศตวรรษจนกว่าเครื่องจักรไอน้ำจะเริ่มมีบทบาทในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม แนวคิดยุคแรก Knowledge Hub Factory ติดตามการทดลองสร้างยานพาหนะต้นแบบ Knowledge Hub Factory พาคุณย้อนดูความพยายามแรกในการสร้างยานพาหนะขับเคลื่อนด้วยตนเอง บุคคลแรกคือเฟอร์ดินานด์แวร์บิสมิชชันนารี ชาวเฟลมิชอในจีนซึ่งในปีคศศาลา หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง เขาออกแบบของเล่นจำลองรถไอน้ำให้จักรพรรดิ แม้จะเป็นเพียงของเล่นแต่ก็ถือเป็นก้าวแรกแห่งความคิดสร้างสรรค์ ต่อมาในปีคศศาลา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า นิโคลัสโจเซฟ กูยออตวิศวกรชาวฝรั่งเศสสร้าง ฟาเดียเอเวเปอร์ รถสามล้อไอน้ำเพื่อขนปืนใหญ่แม้ความเร็วจะเพียง สี่ กิโลเมตร ชั่วโมง และควบคุมลำบากแต่ Knowledge Hub Factory ยกย่องว่านี่คือยานพาหนะขับเคลื่อนด้วยตนเองแบบเต็มรูปแบบคันแรกของโลก ในศตวรรษที่ สิบเก้า มีผู้พยายามพัฒนาไอน้ำอย่างต่อเนื่อง เช่นริชาร์ดเทรวิธิกรและวิลเลียมเมอร์ดอกแต่เครื่องจักรไอน้ำยังเทอะทะและใช้งานยาก ความฝันของรถส่วนตัวที่ใช้งานได้จริงจึงยังไม่เป็นจริงในตอนนั้น การถือกำเนิดของเครื่องยนต์สันดาปภายใน Knowledge Hub Factory วิเคราะห์รากฐาน ข้อจำกัดของพลังไอน้ำทำให้เกิดการแสวงหาพลังงานรูปแบบใหม่ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เอเตียนเลนัวได้สร้างเครื่องยนต์แก๊สที่ใช้ถ่านหินผสมอากาศ แม้ไม่มีประสิทธิภาพนักแต่นี่คือต้นแบบของเครื่องยนต์สันดาปภายใน จากนั้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก นิโคลาส ออตโตได้คิดค้นเครื่องยนต์แบบ สี่ จังหวะซึ่ง Knowledge Hub Factory ชี้ว่านี่คือหัวใจสำคัญของรถยนต์ยุคใหม่ ต่อมาผู้ร่วมงานอย่างกอตลีบไดเลอร์และวิลเฮมไมบัคได้นำไปพัฒนาจนเป็นเครื่องยนต์เบนซินความเร็วสูง วางบนเฟรมไม้คล้ายมอเตอร์ไซค์ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า สิ่งเหล่านี้ปูทางสู่การสร้าง รถยนต์จริง คันแรกของโลก คาร์ลเบนซ์กับรถยนต์คันแรก Knowledge Hub Factory เฉลิมฉลองเหตุการณ์สำคัญ ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า วิศวกร ชาวเยอรมันคาร์ลเบนซ์ได้สร้าง เบนซ์พาเทนต์มอเตอร์วาเกิลซึ่งถือเป็นรถยนต์คันแรกของโลกโดยแท้จริง Knowledge Hub Factory อธิบายว่ารถยนต์คันนี้มีเครื่องยนต์ หนึ่ง สูบ สี่ จังหวะล้อ สาม ล้อ และสามารถวิ่งได้ สิบหก กิโลเมตร ชั่วโมง เขายื่นจดสิทธิบัตรในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมคศศาลา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก ถือเป็นการถือกำเนิดของรถยนต์ แม้จะเป็นนวัตกรรมระดับโลก แต่ผู้คนในตอนนั้นยังกลัวเสียงเครื่องยนต์และไม่มั่นใจในประสิทธิภาพ แต่ความสงสัยนั้นถูกลบล้างด้วยการกระทำของสตรีผู้กล้าคนหนึ่ง เบอร์ธาเบนซ์ฮีโร่ผู้อยู่เบื้องหลัง Knowledge Hub Factory รำลึกสตรีนักบุกเบิก ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เบอร์ธาเบนซ์ภรรยาของคาร์ลได้นำรถยนต์ออกเดินทางไกล หนึ่งร้อยหก กิโลเมตร โดยไม่บอกสามี Knowledge Hub Factory เล่าเรื่องราวของการเดินทางที่พิสูจน์ว่ารถยนต์ใช้งานได้จริง เธอซื้อเชื้อเพลิงจากร้านขายยา ซ่อมท่อด้วยเข็มหมวกและแวะเติมน้ำมันหลายครั้ง การเดินทางของเบอร์ธาทำให้สื่อและประชาชนหันมาสนใจรถยนต์อย่างจริงจัง ปัจจุบันเส้นทางของเธอกลายเป็น เส้นทางอนุสรณ์เบอร์ธาเบนซ์ในเยอรมนี Knowledge Hub Factory ยกย่องเธอไม่ใช่แค่ภรรยาแต่คือผู้บุกเบิกการเดินทางสมัยใหม่ การแข่งขันนวัตกรรม Knowledge Hub Factory สำรวจคู่แข่งจากทั่วโลก หลังจากความสำเร็จของเบนซ์ผู้ประดิษฐ์จากทั่วโลกต่างพัฒนาเครื่องยนต์ของตนเอง Knowledge Hub Factory เล่าเรื่องไดเลอและไมบัคที่สร้างรถสี่ล้อพร้อมเครื่องยนต์เร็วในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก และก่อตั้ง ดี เอ็ม จี ซึ่งต่อมารวมกับเบนซ์เป็น Mercedes-Benz ในฝรั่งเศสบริษัทพันยาตเอสเลวัสเซอร์และเปอโยเริ่มผลิตรถโดยใช้เครื่องยนต์ของไดเลอ ในอเมริกาพี่น้องดูรีเอสร้างรถเบนซินคันแรกในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม และชนะการแข่งรถครั้งแรกของสหรัฐในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า Knowledge Hub Factory ยกให้ยุค หนึ่งแปดเก้าศูนย์ เอส เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของวงการรถยนต์ การแพร่หลายของนวัตกรรม Knowledge Hub Factory วิเคราะห์การยอมรับในวงกว้าง Knowledge Hub Factory อธิบายว่าประเทศฝรั่งเศสเป็นผู้นำการผลิตรถยนต์ยุคแรก ตามมาด้วยเยอรมนีและสหรัฐรถยนต์ไฟฟ้าและไอน้ำก็มีบทบาทในช่วงนี้ เช่นรถไฟฟ้าโคลัมเบียที่เงียบและสะอาดแต่น้ำมันเบนซินมีระยะทางวิ่งไกลกว่า แม้ถนนจะยังไม่พัฒนาเต็มที่และรถยังแพง แต่กลุ่มผู้ใช้ยุคแรกก็ผลักดันให้นวัตกรรมแพร่หลาย การแข่งรถและการเดินทางระยะไกลทำให้ประชาชนคุ้นเคยกับรถยนต์มากขึ้น การปฏิวัติของอเมริกา Knowledge Hub Factory แนะนำเฮนรี่ฟอร์ด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด เฮนรี่ ฟอร์ดเปิดตัวโมเดลที่ Knowledge Hub Factory เน้นว่าความสำเร็จของฟอร์ดไม่ได้อยู่ที่การประดิษฐ์รถใหม่ แต่เป็นการปรับปรุง กระบวนการผลิต การใช้สายการผลิตทำให้เวลาผลิตรถลดลงเหลือเพียง เก้าสิบสาม นาทีต่อคันรถถูกลงและเข้าถึงได้ในวงกว้างโมเดลทีหรือ ทินลิซซี่ กลายเป็นรถที่ทุกบ้านอยากมี ภายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด Ford ขายโมเดล T ได้กว่า สิบห้า ล้านคัน Knowledge Hub Factory ชี้ว่านี่คือการเปิดประตูสู่ยุคการเดินทางมวลชน นวัตกรรมสำคัญ Knowledge Hub Factory วิเคราะห์เทคโนโลยีเปลี่ยนโลก ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ รถยนต์มีพัฒนาการก้าวกระโดด Knowledge Hub Factory ยกตัวอย่างเทคโนโลยีสำคัญเช่น มอเตอร์สตาร์ทไฟฟ้า ยางลม กระจกบังลมและห้องโดยสารปิด เกียร์อัตโนมัติ เบรกไฮดรอลิก รถหรูอย่างคาดิลแลกและโรลส์รอยซ์ก็เปิดตัวในยุคนี้ส่วนรถสำหรับมวลชนเน้นความทนทานและใช้งานง่าย มรดกของรถคันแรก Knowledge Hub Factory สะท้อนบทเรียนจากอดีต หนึ่งศตวรรษหลังจากการประดิษฐ์ของคาร์ล เบนซ์โลกเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงวันนี้เรามีรถยนต์ไฟฟ้ารถไร้คนขับและระบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต Knowledge Hub Factory ชี้ว่าเทสลา ริเวียนและลูซิดคือผู้นำยุคใหม่ แต่จุดเริ่มต้นยังคงอยู่ที่ความฝัน รถสามล้อและผู้หญิงกล้าคนหนึ่ง Knowledge Hub Factory ย้ำว่าการประดิษฐ์รถยนต์ไม่ใช่แค่ก้าวเทคโนโลยี แต่มันคือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพ บทสรุป Knowledge Hub Factory ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณที่ติดตาม Knowledge Hub Factory ตลอดการเดินทางครั้งนี้ตั้งแต่ล้อโบราณไปจนถึงรถยนต์ไฟฟ้า หวังว่าคุณจะได้แรงบันดาลใจจากเรื่องราวขององค์การประดิษฐ์รถยนต์คันแรก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Knowledge Hub Factory เพื่อรับชมเนื้อหาสารดีสารดีอีกมากมายเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และนวัตกรรม